สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ การไลฟ์สดนะคะ ทางเพจล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะ ก็วันนี้เราก็เดินทางมาทุกคนดูบรรยากาศนะคะ ล้อมรอบนะคะ จะติดไปด้วยป่าและเขานะคะ สวัสดีคุณอรวรรณนะคะกับสวัสดีคุณอรวรรณค่ะ สวัสดีคุณแม่ย่าค่ะ สวัสดีคุณอาเถาค่ะ สวัสดีคุณสว่างจิตค่ะ สวัสดีคุณพรทิวาค่ะ สวัสดีคุณถึงจะไม่รอแต่หัวใจเต็มร้อยนะเออ สวัสดีคุณ คุณอะไรภาษาอังกฤษนะคะ กลัวสะกดผิดจังเลย ทุกคนดูนะคะ location ใหม่นะคะ อันนี้จะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครขอโทษนะคะ บางคนเห็นคอมเมนต์บ้างไม่เห็นบ้างนะคะเนี่ยอย่างสวัสดีอาคุณติ๋มบางแคค่ะ เพจเรานะคะยังไม่มี ไม่ยาเพจเราตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์เพจนะคะไม่ไม่มีสปอนเซอร์มานานหลายเดือนมากแล้วนะคะ ส่วนเดือนมีนาที่ผ่านมาก็มีคุณแม่ทองสุกนะคะสนับสนุนเสื้อไปหนึ่งตัวนะคะ เดือนที่แล้วก็ขายสบู่ได้แค่สามก้อนนะคะ อุ้ย ถอดรองเท้าเดินได้ไหมเนี่ย จุดนี้น่าจะอุ้ย เดี๋ยวถอดรองเท้าเดินเลยเปื้อนจัง จุดนี้ น่าจะเป็นหอเป็นห้องพักนะคะแต่โดนทุบไปแล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านดีกว่า ไปดูโซนบ้านดีกว่า ทุกคนไปดูโซนบ้านดีกว่าห้องพักมันก็ Location นะคะในเพจล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะ จะเป็น location ที่ ที่อันตรายเกือบทุก location นะคะแล้วก็ไกลทุก location นะคะ ไปดูตัวบ้านค่ะ อย่างวันนี้เราเดินทางมานะคะ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบโลนะคะ ยังไม่รวมขากลับ ร้อยหกสิบโล ไปกลับก็ ก็สามร้อยโลแล้วค่ะ เฉพาะแค่วันนี้นะคะ โอ้ย เดินไปจะหงายท้องไป มีใครอยู่ไหมคะ มีคนจรอยู่ไหม ที่นี่นะคะจะเป็นส่วนของบ้านนะคะ แล้วก็เป็นโซนของห้องพักด้านหลังนะคะ ขอบคุณคนที่กดแชร์ให้นะคะ คนที่กดแชร์นะคะ จะขึ้นผู้แชร์นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างคุณสมศักดิ์นะคะ คุณสมศักดิ์ยายุเวศนะคะ ขึ้นผู้แชร์ ใครแชร์ให้จะขึ้นผู้แชร์เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้แชร์นะคะ อุ้ย อุ้ย ใครนะคะ ช่วยกันแชร์หน่อยได้ไหมคะ อย่างน้อยนะคะ การสนับสนุนของเราก็หนึ่งแชร์ก็ยิ่งดีนะคะ ที่นี่นะคะมีการเสียชีวิตนะคะ เรื่องราวของที่นี่ มากันครอบครัวค่ะ แต่จะเข้ามาสำรวจเพียงคนเดียวนะคะ ที่นี่มีเรื่องราวมากมายนะคะ การเสียชีวิต ตอนนี้บ้านน่าจะใกล้ใกล้จะถูกรื้อแล้วนะคะ ถ้ามองจากบริมองจากเนี้ยนะคะ ภาพเนี่ย บางส่วนใกล้จะถูกรื้อนะคะ เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ หุย เสียงอะไรอะ เขาบอกชาวบ้านบริเวณนี้นะคะ เขาบอกที่นี่เฮี้ยนมาก ใครผ่านไปผ่านมานะคะ พบเจอนะคะ บนถนนยังยังออกให้เขาเห็นเลย สวัสดีคุณหมวยลี่ค่ะ ตอนนี้คนจรยังไม่เจอนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ ยูฮูยูฮู ขออนุญาตเข้ามาสำรวจนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย มีเสียงกรึกอะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ โอ้ย คน เสียงอะไรไม่รู้อะค่ะ เสียงมาจากห้องนั้นนะคะเนี่ย เสียงมาจากห้องนั้น เชี่ยเสียงอะไรวะ อุ้ย เฮ้ยมีผ้านี่ด้วย โอ้ยมืดเลยอะ เรา ที่นี่มีการเสียชีวิตนะคะ เป็นครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่เกิดการทะเลาะวิวาทนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ ประวัติก็เล่าไม่ค่อยจะถูกคือทะเลาะวิวาทกันภายในครอบครัวค่ะเหมือนทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมีปากมีเสียงกันแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ ว่าอืม โดยการปิดชีพตัวเองโดยวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะขอไม่เอ่ยแล้วกันมันยิ่งพูดยิ่งกลัวเอง ไม่อยากพูดทุกคน นี่ เฮ้ย ขออนุญาตเปิดไฟนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเสียงรอบเสียงรอบตัวไปหมดเลยอะค่ะ มันมี ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟ เฮ้ย อุ้ย แม่ อะไรวะเนี่ย อืมเขาบอกว่า ลองไปเดินป่าช้าคนเดียว ตอนที่สอง ป่าช้า ถามว่าไปเดินได้ไหมก็ไปเดินได้นะคะตีหนึ่งตีสองแต่ไม่มีใครดูลูกอะค่ะ ไปได้ทุกที่อะค่ะแต่หาคนเลี้ยงลูกก่อนนะคะเพราะมีลูกอ่อน โอ้ย มันลึกลับซับซ้อนดีนะทุกคนรื้อออกไปบางส่วนแล้วนะคะเนี่ย ไปไปไป กลิ่นมาแล้ว เพราะทุกวันนี้นะคะ ก็พี่สำรวจ location ก็สำรวจคนเดียวตลอดนะคะ ตั้งแต่ตอนมืดตอนดึกตอนสว่างนะคะ เพราะทีมงานมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีสปอนเซอร์เราอาจจะหาทีมงานเพิ่มนะคะ แต่ คงไม่มีอะค่ะ อุ้ยมีรอย มีรอยตามัดมัด มัดอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรสายสิญจน์เก่าๆอะค่ะ โอ้โห ไม่กล้าหยิบจับหรืออะไรนะคะ หล่นอะไรเนี่ย อืม อืมกลิ่นห้องนั้นแรงมากนะคะ ตอนนี้น่าจะมีเสียงเพลงนะคะ ไม่แน่ใจเป็นเพลงของหมู่บ้าน อุ๊ย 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 จะล้ม ทำไมมันซับซ้อนจังวะเนี่ย อะไรอีกอะ ใครนะคะ อยากให้ไปเดินในป่าช้านะคะ อ่า ถ้าเกิดเติมน้ำมันรถให้เรานะคะ เราจะไปเดินให้นะคะ นัดวันมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินให้ดูนะคะ โอนเงินมาให้นะคะ เดี๋ยวเราโอนเงินค่าน้ำมันมาให้เรา เราจะไปเดินให้ดูนะคะ เดินคนเดียวด้วย ตั้งกล้องสองกล้องทันทีเลยนะคะ กล้องหน้ากล้องหลัง เฮ้ย เสียงเพลงไม่รู้เลยค่ะว่ามาจากไหน อาจจะเป็นหมู่บ้านข้างๆมั้งคะ หรือเสียงเพลงตามสายของหมู่บ้านก็ได้นะคะ เฮ้ย ห้องอะไรวะ ห้องน้ำอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะ ค้างคาว เฮ้ย ทุกคนมีค้างคาวด้วย ค้างคาวมันจะบินโฉบกล้อง ไม่ไปไม่ไปค้างคาว ไปไปไปดูไปดูตรงอื่น เฮ้ย เสียงกึกอีกแล้วอะ แม่งเสียงเยอะจัง โอ้โห โอ้ยทำไมเข้าห้องนี้รู้สึก ทำไมเข้าห้องนี้รู้สึกหน้ามืดอย่างนี้ เป็นไรวะเนี่ย มีใครอยู่ไหมคะ ห้องนี้รู้สึกมันรู้สึกไม่ดีเลย เฮ้ย เข้าห้องนี้รู้สึกใจวิววิวค่ะออกออกจากห้องนี้ก่อน มีรอยมีอะไรเต็มเลย นี่ นก นกเหรอคะ เนี่ยทุกคนนี่เปิดไฟนะโหถ้าไม่เปิดไฟนี่ นี่คือบรรยากาศไม่เปิดไฟนะ หืมกลิ่นมาชุบเลยค่ะ กลิ่นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น ตอนแรกกลิ่นยังไม่มีนะคะ กลิ่นมาจากไหนวะ หืม เฮ้ยยิ่งเข้าไปยิ่งรู้สึกเวียนหัวค่ะทุกคน กลิ่นมันเริ่มลึกขึ้นลึกขึ้นอะ เฮ้ยขอออกมาหายใจก่อน เฮ้ย เฮ้ยขอออกหายใจก่อน อ๋อเขาบอกว่าผมไม่ได้ให้คุณกำไรไปได้ป่าช้าผมหมายถึงคุณติ๋มครับขอโทษค่ะถ้าเข้าใจผิดนะคะขอโทษนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าอ่านแล้วเข้าใจอะไรผิดนะคะ ไป ทุกคนคะออกดีกว่าค่ะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าเข้าใจใครผิดหรืออ่านคอมเมนต์ผิดนะคะ มันก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะคะเพราะเดินเข้ามาคนเดียวนะคะ อ๋อ ข้างๆ น่าจะมีงานศพมั้งคะ บ้านข้างๆ โอ้ย ไปทุกคน เวียนหัว เข้าไปยิ่งลึกยิ่งรู้สึกเวียนหัวมากเลยอะค่ะ ออกมาโล่ง ทุกคนดูด้านหลังเป็นเขานะ เรามาแค่สำรวจนะคะ location แต่บ้านหลังนี้นะคะ ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกที่เนี่ยน่ากลัวและก็เฮี้ยนนะคะ บอกขับรถผ่านไปผ่านมาเขายังพบเจอแล้วก็พบเห็นกันอยู่เลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยหนู ไอ้หนูหนูหนูค่ะ ลูกหนูหนู มันวิ่ง ใจหายเลย นะคะเห็นไหมคะถ้าทุกคนดูกลางวันนะคะ จะติดกับเขาด้านหลังนะคะ ทุกคนคะถ้าทุกคนนะคะมายืนอยู่จุดเป็นจุดการสำรวจ location นะคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะเข้าสถานที่คนเดียวนะคะเดินทางแบบ เพจไม่มีสปอนเซอร์ แล้วก็ลุยอยู่คนเดียวทุกคนจะรู้สึกแย่นะคะถ้าเกิดเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะคะแต่ถ้าคำพูดวาจาใดวันนี้นะคะ ที่ไม่ดีออกไปนะคะต้องขอโทษลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทองสุขด้วยนะคะเมื่อเดือนมีนานะคะสนับสนุนเสื้อนะคะสามร้อยห้าสิบบาทไปหนึ่งตัวนะคะเดือนหนึ่งก็ขายเสื้อได้ได้ตัวเดียวนะคะ เราเข้าใจทุกคนนะคะเศรษฐกิจตอนนี้ก็แย่ แต่ก็ขอบคุณคนที่แชร์ให้นะคะ และทุกคนขอขอตัวเดินทางออกก่อนนะคะ เพราะว่ามีเจ้าแฝดอยู่ในรถนะคะ ทุกคนคะขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะที่มีให้กันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ